คลิปนี้ครับพี่ดรีมจะนำรถ PPV ที่นิยมเอามาตกแต่งกันมากๆครับคัดมาสองคันให้เพื่อนได้เลือกตกแต่ง Ford Everest Next Gen ของเพื่อนในงบประมาณที่เพื่อนๆตั้งไว้ครับคันหนึ่งงบประมาณ สี่แสน ส่วนอีกคันหนึ่งงบประมาณ เจ็ดแสน บาทครับ
เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นครับที่ Racespec เรานะครับผลิตผลงานต่อเนื่องครับสำหรับ Ford Everest Next Gen ครับบอกเลยว่าในสเต็ปแบบ สี่ ห้า หก แสนเนี่ยแต่งกันรัวๆแล้วก็ผลงานเทียบการันตีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ส่วนไหนนะครับที่ Racespec เราคัดสรรสินค้าคุณภาพมาให้มีการรับประกันได้จริงเสียหรือมีปัญหาเปลี่ยนใหม่ให้ทันทีนะครับ ของแต่งเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าคันนี้เนี่ยเลือกติดตั้งของที่เรียกได้ว่าเป็นของที่ดีที่สุดและราคาค่อนข้างที่จะสูงซึ่งลูกค้าบอกงบประมาณไม่ใช่ปัญหาอยากได้อะไรที่ดีที่สุดใน Ford Everest Next Gen คันนี้
สวัสดีวัยรุ่น Racespec ครับวันนี้เพื่อนๆอยู่พี่ดรีม Racespec กับ Racespec Wheel เพื่อนแท้คนรักรถครับคลิปนี้ครับพี่ดรีมจะนำรถ PPV ยอดนิยมรุ่นหนึ่งนะครับที่นิยมเอามาตกแต่งกันมากๆครับคัดมาสองคันให้เพื่อนได้เลือกตกแต่ง Ford Everest Next Gen ของเพื่อนในงบประมาณที่เพื่อนๆตั้งไว้ครับซึ่งวันนี้ Ford Everest Next Gen ที่พี่ดรีมคัดมาสองคันครับผมคันหนึ่งงบประมาณ สี่แสน ส่วนอีกคันหนึ่งงบประมาณ เจ็ดแสน บาทครับมาดูกันว่าสองคันนี้มีรายละเอียดการตกแต่งอะไรบ้างครับผมอย่าลืมครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ดรีม Racespec ด้วยครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Ford Everest Next Gen อยู่ครับที่ Racespec เรารับแต่งแบบครบวงจรล้อยางโช้คระบบเบรกหรือจะเป็นชุดท่อไอเสียครับผมเรามีสินค้าให้เลือกครอบคลุมทุกเกรดทุกงบประมาณเลยครับผมสองคันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าการตกแต่งในสเต็ปเต็มครับมีรายละเอียดที่แตกต่างกันยังไงบ้างครับผมโอเคไม่เสียเวลาครับพร้อมแล้วมาชมคันแรกกันก่อนเลยฮะโดยคันแรกครับจะใช้งบประมาณตกแต่งโดยรวมแล้ว สี่แสน บาทครับผมรายละเอียดจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นครับที่ Racespec เรานะครับผลิตผลงานต่อเนื่องครับสำหรับ Ford Everest Next Gen ครับบอกเลยว่าในสเต็ปแบบ สี่ ห้า หก แสนเนี่ยแต่งกันรัวๆแล้วก็ผลงานเทียบการันตีคุณภาพถ้าคุณแบบมองหาร้านแต่ง Everest แบบครบวงจรครบจบที่เดียวเลี้ยวเข้ามาครับคันนี้เป็นหนึ่งคันครับสำหรับเจ้า Wildtrak ตัวท็อปสุดของ Everest Next Gen นี่เลยมาดูที่ล้อก่อนล้อนะครับจัดเป็น West ครับ วี เอฟ เอส ศูนย์หนึ่ง เป็นล้อลายยอดนิยมรุ่นหนึ่งสำหรับสาย PPV เอส ยู วี นะฮะซึ่งน่าจะเป็นลายที่ติดตั้งใน Everest Next Gen ออกมาแล้วหล่อลงตัวที่สุดรุ่นหนึ่งเลยสนนราคาล้อตัวนี้ก็ สี่ หมื่นสองพัน นะครับยางครับคันนี้ครับเลือกติดตั้งเป็นยางคุณภาพจากประเทศอิตาลีครับผมนี่เลยฮะยาง Pirelli ครับ Scorpion All Terrain Plus ยางที่พี่ดิมติดตั้งอยู่ใน Fortuner ของพี่ดิมด้วยนะยางตัวนี้ขับดีมากนะฮะเนื้อยางนะฮะคุณภาพสมรรถนะการขับขี่ครอบคลุมที่สำคัญครับแบรนด์แบบที่ซุปเปอร์คาร์เขาเลือกใช้กันนะขนาดยางนะฮะคันนี้จัดเป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ ส่วนโช้คครับเป็นสูตรสำเร็จอยู่แล้วสำหรับสายโหลดตรงรุ่น โอ เอ็ม สองจุดห้า โหลดคันนี้ก็เดี๋ยวจัดโหลดประมาณสักสองนิ้วในชุดมาก็จะมีพวกปีกนกปรับองศานะครับแล้วก็ sway bar link เพื่อที่จะให้ได้ระยะการขับขี่ที่สมบูรณ์นะ setting สำหรับโช้ค Profender โอ เอ็ม สองจุดห้า นะเราก็เลือก feel ที่ตอบโจทย์การใช้งานให้กับคุณได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็คันนี้ครับยังไม่จบครับเบรก Brembo Panamera ใช้ปั๊มแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างทำการ overhaul แล้วก็ทำการขึ้นชิ้นงานในไทยทั้งหมดสำหรับเบรก full set ของเรานะครับจาน สี่ร้อยห้า มิลด้านหน้า สามร้อยแปดสิบ มิลด้านหลัง มีชุดเบรกมือไฟฟ้านะครับมีตัวลดแรงดันน้ำมันแล้วก็เราไล่น้ำมันเบรก full set เต็มระบบแล้วก็ยังไม่จบคันนี้ติดตั้งท่อ เอช เค เอส ด้วยสำหรับท่อ เอช เค เอส ครับเพื่อนท่านใดไม่ว่าจะใช้รถรุ่นไหนครับท่อ เอช เค เอส เราก็มีจัดจำหน่ายนะครับเสียงไม่ดังหนวกหูและได้เรื่องมาตรฐานการผลิตจากประเทศญี่ปุ่นเดี๋ยวให้ทีมงานติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาส่งงานพร้อมกันครับผม มาครับมาชมความหล่อของเจ้า Ford Everest Next Gen ตัว Wildtrak สีส้มลำงานคำนี้อีกหนึ่งรอบครับโอ้โหหล่อนะบอกเลยว่า Ford Everest Next Gen นะครับตัวที่พี่ดิมชอบสุดก็น่าจะเป็นตัว Wildtrak นี่แหละด้วยความที่ทุกส่วนของเขาที่ไม่ใช่เป็นส่วนตัวรถก็จะให้มาเป็นสีดำนะเพราะฉะนั้นมันจะแต่งง่ายมากเลยเลยเพราะว่าถ้าเป็นตัวไทเทเนียมจะมีตัดด้วยสีโครเมียมนะฮะทางเราก็ต้องมาทำการพ่น diff หรือ wrap สติกเกอร์เพื่อเป็นสีดำแต่พอเป็น Wildtrak เนี่ยมันมาเป็นสีดำเลยอ๋ออ่ะตรงเนี้ยคือชอบมากอ่ะส่วนล้อครับผมมาดูกันใกล้ๆอีกรอบครับอุ้ย เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ครับผมลายยอดนิยมที่ Ford Everest Next Gen นิยมเลือกใช้กันนะส่วนที่เป็นไฮไลท์นั่นก็คือยางครับไม่ค่อยซ้ำใครเท่าไหร่แล้วก็สวยลงตัวครับสำหรับยาง Pirelli ครับ All Terrain Plus ตัว Scorpion มีตัวนี้เลยรูปแมงป่องด้วยอย่างเท่ยางคุณภาพสูงจากประเทศอิตาลีครับผมสวยงามโช้ค โอ เอ็ม สองจุดห้า คันนี้เลือกโหลดสองนิ้วอย่างที่พี่ดิมบอกไปครับเน้นใช้งานไม่ควรโหลดเกินสองนิ้วนะครับก็จะได้ทรงที่สวยงามใช้งานได้จริงนะฮะบรรทุกคนบรรทุกของได้สบายๆนะครับแล้วก็เบรกครับ Brembo Panamera หน้าหลังครับผมคันนี้ทำเป็นสีส้มพร้อมชุดเบรกมือไฟฟ้าพร้อมตัว balance เบรกนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไฟโชว์ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ส่วนไหนนะครับที่ Racespec เราคัดสรรสินค้าคุณภาพมาให้มีการรับประกันได้จริงเบรกรับประกันหนึ่งปีเต็มนะฮะทุกชิ้นส่วนเสียหรือมีปัญหาเปลี่ยนใหม่ให้ทันทีนะครับล้อรับประกันโครงสร้างสิบปีนะฮะรับประกันสีหนึ่งปียางรับประกันบาดบวมแตกตามนะครับสำหรับตัว Scorpion All Terrain Plus นะฮะโช้ครับประกัน สอง ปีนะครับผมทุกส่วนมีการรับประกันให้หมดนะฮะที่สำคัญครับ งานติดตั้งแบบมืออาชีพ ผลงานการันตีคุณภาพ ฝากทีมงาน Racespec ไว้เป็นหนึ่งทางเลือก ถ้าคุณอยู่ในโซนสมุทรปราการปากน้ำนะฮะหรือพระรามสองฝั่งธน ทั่วฟ้าเมืองไทยก็สามารถสไลด์รถมาทำที่ Racespec ได้ รถทุก segment เรายินดีรับจบ Ford Everest Next Gen เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เราผลิตผลงานกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจ Racespec นะฮะ
ถือว่าเป็นการตกแต่งแบบ full set ในงบประมาณกำลังสวย ที่สำคัญบอกเลย สินค้าแต่ละอย่างที่ Racespec คัดมาครับ ต้องเป็นของดีมีคุณภาพ และมีการรับประกันที่ดีใช้งานได้จริงครับผม ถือว่าเป็นงบประมาณที่กำลังสวยในการตกแต่งเลยครับ กับงบประมาณ สี่แสน บาทครับผม แต่ถ้าใครครับรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะได้ของดีของสุดของเทพ เชิญรับชมคันที่สองกันต่อเลยครับ ซึ่งคันที่สองครับจัดเป็นล้อ forged สองชิ้น และเบรกแท้เบิกใหม่ทั้งระบบงบประมาณจัดหนักจัดเต็ม เจ็ดแสน บาท รายละเอียดมีอะไรบ้าง เชิญรับชมเลยครับ
ถือว่าเป็นรถ PPV ยอดนิยมและเป็นรถรุ่นหนึ่งครับ ที่แต่งโหดกันมาก ๆ ครับเพื่อน ๆสำหรับนี่เลย Ford Everest Next Gen ครับ ก็ต้องบอกงี้ว่าเป็นรถที่ใครหลาย ๆ คนชื่นชอบ ด้วยความที่หน้าตาของเขาเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากคู่แข่งนะในคลาสเดียวกันนะครับ หน้าตาของเขาเส้นสายต่างๆ จะออกแนวรถอเมริกา หรือแบบวัยรุ่นดูไบซึ่งคันนี้อ่ะเป็นอีกหนึ่งคันที่ดิมจะพามาดูแล้วกันนะครับว่าโอ้โหใช้งบประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทครับรายละเอียดจะเป็นยังไงมาชมพร้อมกันบอกเลยว่าคันนี้แท้ทั้งระบบสำหรับคันนี้นะฮะ ลูกค้าเก่าเราเองออกรถทุกคันก็ต้องมาแต่งที่นี่นะฮะน่าจะเป็นคันที่สี่กับที่ห้าของที่บ้านและแล้ววันนี้ก็มาถึงครับโอ้โหลูกค้าเนี่ยนะฮะขับรถมาไกลจากเกาะช้างเลยมาให้ทีมงาน Racespec เราดูแลรายละเอียดเป็นไงไปดูกันครับสำหรับล้อคันนี้นะฮะติดตั้งเป็นล้อสองชิ้นนะครับจากค่าย Raceforged สวยมากก้านสีกัน metallic ขอบดำเงาแล้วก็หมุดดำล้อสองชิ้นเนี่ยมันจะให้กิมมิคให้ลูกเล่นนะฮะที่โฉบเฉี่ยวนะฮะดูสวยงามดูก้านสีหนึ่งขอบสีหนึ่งโดยเฉพาะล้อค่าย Raceforged มีความเฉียบคมมากๆซึ่งใครที่ใช้ Everest อยู่นะในระยะปีกว่าๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นล้อ Forged แบรนด์หนึ่งที่ติดตั้งลงไปใน Ford Everest Next Gen เยอะมากๆส่วนยางนะครับลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นยางสาย street ตัวท็อปก็จัดไปครับเขาเรียกว่า Sport โฟร์ เอส ยู วี จากค่ายมิชลินครับซึ่งถ้าเปลี่ยนเป็นยาง Highway หรือยาง F ดอก เอช ที นะฮะคุณจะได้ feeling การขับขี่ในสไตล์ของน้องๆ เอส ยู วี เลย สำหรับคันนี้ครับเลือกใช้ยางขนาด สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับเป็นยางที่เหมาะสำหรับการเอามาโหลดจัดส่ง ซึ่งคันนี้แน่นอนเมื่อติดตั้งล้อยางเสร็จเรียบร้อยการโหลดจัดทรงนะครับก็เป็นสิ่งที่ Ford Everest Next Gen นะครับนิยมทำกันนะฮะและคันนี้ก็ติดตั้งเป็นตัวท็อปเลยนะฮะสำหรับ Profender โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับสำหรับคันนี้จะจัด full set เลยนะครับ Profender โอ อี เอ็ม สองจุดห้า มาพร้อมชุดปีกนกปรับองศา แล้วก็ตัวลูกหมากกันโคลงงบประมาณก็จะใช้งบประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาทสำหรับเซตนี้ติดตั้งพร้อมตั้งศูนย์จบที่ Racespec ที่เดียวครับสายขับขี่สายโหลด นวลเนียนทั้งคนขับและคนนั่งเนี่ยฟินแน่นอนนะครับเอาอยู่สบายๆในส่วนต่อไปครับนี่ไฮไลท์เลยทำให้ของแต่งคันนี้ทะลุโลกไปเลยนั่นก็คือนี่เลยระบบเบรกเบรกคันนี้เลือกติดตั้งเป็นเบรกแท้เบิกใหม่เลยนะฮะ Brembo GTS หน้าหลังนะครับจานหน้าขนาด สามร้อยแปดสิบ มิลปั๊มหก pot ไลไทสามแล้วก็จานหลังสี่ pot ปั๊มแท้ จี ที เอส จะเป็นสีเทาดำจากโลโก้ Brembo สำหรับตัวนี้จะมีการรับประกันโดย คิว อาร์ Code นะฮะแท้ Original ร้อยเปอร์เซ็นต์ งบประมาณเบรกเซตนี้ก็ สามแสน ปลายๆเพราะฉะนั้นล้อยางโช้คเบรกเนี่ยโอ้โหประมาณ เจ็ดแสน สุดมากๆนะฮะแล้วก็โชว์กิมมิคเล็กๆด้วยนี่กระจังหน้าครับที่เป็นโลโก้ Ford สีดำแล้วก็มีไฟสีส้มนะฮะเพิ่มความดุดันให้กับ Ford Everest คันนี้ ของแต่งเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ว่าคันนี้เนี่ยเลือกติดตั้งของที่เรียกได้ว่าเป็นของที่ดีที่สุดและราคาค่อนข้างที่จะสูง ซึ่งลูกค้าบอกงบประมาณไม่ใช่ปัญหาอยากได้อะไรที่ดีที่สุดใน Ford Everest Next Gen คันนี้ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อย คันนี้นะครับก็เดี๋ยวเตรียมกลับเกาะช้างนะฮะลูกค้าก็เดี๋ยวมารับรถกลับไป แล้วก็เรื่องการใช้งานเรื่องการดูแลหลังการขายและสเปคเราพร้อมนะฮะดูแล service รถคันนี้ตลอดอายุการใช้งาน
สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ใช้ Ford Everest Next Gen ครับที่ Racespec ยังมีผลงานอีกมากมายให้เพื่อนๆได้รับชมกันฝากเข้าไปกดชมได้ที่เพจ Facebook Racespec โฟร์ Wheel หรือจะเป็นช่องทาง TikTok หรือจะเป็นช่องทาง YouTube ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ ยังมีผลงาน Ford Everest Next Gen ให้เพื่อนๆได้ชมเป็นแนวทางหลากหลายมากๆ ส่วนใครที่อยากจะแวะเข้ามาปรึกษาแนวทางการแต่งหรืออยากจะมาใช้บริการก็แวะเข้ามาที่ Racespec ได้ทั้งสองสาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขาศรีนครินทร์สมุทรปราการปากน้ำหรือจะเป็นสาขาพระรามสองฝั่งธนธนบุรีปากท่อแถวแสมดำบางกะดีเชื่อได้เลยว่าคุณเลี้ยวเข้ามาที่นี่ครับ คุณได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพ ทีมงานที่ติดตั้งเป็นทีมงานมืออาชีพ ผลิตภัณฑ์สินค้ามีให้เลือกหลากหลายทุกงบประมาณ ยังไงสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ดรีมด้วยครับ คลิปหน้าเนี่ยเราจะมามัดรวม หรือมาแนะนำแนวทางการแต่งจะพามาชมผลงานรถรุ่นไหนกันอีก ก็ฝากติดตามรับชม หรือ อยากจะชมรถรุ่นไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ มีโอกาสดีๆ จะจัดทำให้อย่างแน่นอนครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ เหมือนเดิมคิดแต่งรถคิดถึง Racespec ครับ สวัสดีครับ